สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสา ยูชัยค่ะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มื้อนี้เรามาติดตามผลผลิตของแปลงแม่คำกองบุญเอี่ยม ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสา อายุชัยเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลคำโพน มื้อนี้ได้มาทำรับผิดชอบแปลงครัวเรือนต้นแบบให้แม่เพิ่นแนะนำตัวเลยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าแม่คำกองบุญเอี่ยมจ้า เป็นครัวเรือนต้นแบบประจำตำบลนาป่าแซงจ้า
มื้อนี้เฮามาติดตามผลผลิตในโครงการโคกหนองนาโมเดลค่ะมาเข้าไปชมกันเลยค่ะว่าแม่เพิ่นปลูกหยังแหน่ค่ะ
แม่ได้ปลูกกกบักสีดาต้นบักสีดากำลังได้ผลผลิต กำลังสิได้ กำลังออกหน่วย อีกจักประมาณจักเดือนสองเดือนก็สิได้ผล ปลูกไปตาม ในแบบวงของอัน โคกหนองนาโมเดลเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ กำลังเป็นหน่วย หน่วยกำลังได้ สีดา30ต้น
ค่ะ
บักนาวกำลังออกดอก ปลูกถั่วปลูกบักอื้อปลูกไป ตามนี่ล่ะ แม่ปลูกผักสวนครัวพอได้อยากได้กิน เอาน้ำหนองสามาปลูกมาหดมา พอได้เหลือกินก็พอได้ขายส่งตลาดแหน่ขายนำบ้านแหน่ พอได้ใช้ได้สอยพอบ่ได้ซื้อเพิ่นทุกบาท จ้ะ <laughs> ที่หนองสาก็ได้เลี้ยงปลาจ้ะเลี้ยงปลาพอได้กิน เจ้าของเหลือกินก็ได้ขายได้หยังพวกหมู่เพิ่นแล่นมาก็พอได้อยากได้ นี่ปลานิลนี่ปลานิล หนองหนึ่งเลี้ยงปลาตะเพียนปลานิลปลาตะเพียนเลี้ยงคนละหนอง ลงคนละหนองหนองละ500ตัว กับปลาให้ปลานาเราที่มันขอดก็เอามาปล่อยลงใน หนองสา
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี พัฒนาชุมชนเพิ่นมาเยี่ยมมาเยียมก็ภูมิใจหลายที่เพิ่น เฮ็ดให้ผลผลิตให้โคกหนองนาให้แม่มักเฮ็ดแนวนี้มักเฮ็ดการเกษตร เฮ็ดการเกษตรแม่ก็สิสานต่อไปเรื่อยๆ สานต่อจนกว่า <laughs> สิเฮ็ดบ่ได้พู้นล่ะ พัฒนาชุมชนเพิ่นก็ ดีอยู่เพิ่นมาช่วยเหลือมาเฮ็ดโครงการนี้ให้ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณจ้า
ก็ขอขอบคุณแปลงครัวเรือนต้นแบบของแม่คำกองค่ะที่ให้เสียสละเวลาให้ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบได้มาเยี่ยมชมค่ะ ขอขอบคุณค่ะ EP หน้าเราสิไปไสต่อโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ